สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล นะคะ พี่น้องค่ะ เจอกันกับนิลุยอยู่บ้านสวนพี่น้อง วันนี้มากับคนอ้วนนะคะ
สวัสดีครับ
ซื้อซ่องหยังก่อน
แม็กกี้สายกินครับ
เมื่อกี้สายกินลงคลิปเราบ่มื้อนี้
นั่นน่ะโล่งครับ
<laughs> เฮ็ดคลิปหยังสิกินหยังมื้อนี้
อื้อหือครับ
กินหมูแดดเดียวกับข้าว <laughs> บ่ต้องบ่ต้องสืบเลยว่าเป็นหยังคืออ้วนเฮ็ดช่องกินอย่างเดียวมื้อนี้ไปสับหน่อไม้มาเฮ็ดกินติล่ะไปสับหน่อไม้มาแกงสู่พี่น้องกินอ๋อคือลงแห้งเถอะอ้วนเอาดีเด้ออ้วนเด้อวันนี้นะคะ พี่น้องขาในยินคุณพ่อบอกว่าอัน อ่าห่านออกลูกว่าสั่นพี่น้องห่านอันออกแล้วว่าสั่นสองตัวบานปงออกมาตัวหนึ่งหมาลอยเอาไปกินคือว่าสั่นบ่เห็น แต่ว่ายังตัวหนึ่งก็เลยสิไปเบิ่งพี่น้องขาเอาคือแดดแท้ๆอ้วน แดดมากนะคะ แดดตอนแรกพี่น้องบรรยากาศตอนแรกกำลังจะแบบว่าบรรยากาศดีๆนะคะ เอากล้องข้างหลังคือบ่เห็นบันเดี๋ยวแป๊บนึงสุดขึ้นกันอ่าบรรยากาศตอนเย็นนะพี่น้องค่ะทุ่งนาเขียวขจี ท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ยแบบงาม บรรยากาศดีมากนะคะอ้วนเห็นจักเทียเราบ่ลูกฮาน
นี่หนักครับ
บรรยากาศตอนเย็นที่บ้านสวนนิลุยนะคะ พี่น้องขาหน้าคือเป็นตะเมยเลย <laughs> ไปอ่านครพนมมาบอกเขาบอกว่าฮานออกลูกกันเลยว่าสิไปเบิ่งฮานเอาหน่อไม้วะนะนอนังดินมันว่านั่นวันนั่นนั่นนั่นมันพ่นตะปลายมันพุ่น
อืม
เขาจะมาสับ
นะ
ลายอยู่บ่
นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่น้องค่ะกำลังสิไปเบิ่งลูกฮานพี่น้อง คุณบอกว่าฮานออกลูกว่าสั่นเมื่อยบอกกับเมื่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าก็มีความสุขแบบว่า อยากมาดูสวนมาชมสวนจังสินะมันก็เลยแบบว่า มีกำลังใจคือเก่านะคะ ไปพาเพิ่นไปเบิ่งอยู่นี่อยู่บ่ลูกมันอะอยู่นี่อยู่บ่
นี่อยู่นี่
บ่มีบ่
มีอยู่
ต่อ
ตัวหนึ่ง มาได้บ่ล่ะ
เอาคือมีตัวเดียว เอาไข่มันโบซุ่มน่ะ
อืมสาม สาม สามหน่วย
ไข่มันคือบ่บอดมันเศร้าฟักหลานบอดนั่น
แม่นบ่
มีตัวเดียวพี่น้องค่ะ มันมีน้ำกินอยู่บ่ล่ะไปเบิ่งให้มันนะ ปิดปิดอยู่ตัวเดียวพี่น้องได้ตัวหนึ่ง ห่านน้อยหนึ่งตัว <laughs> แบบเป็นตาหัก กล้าจับอยู่บ่ กล้าจับอยู่บ่ <laughs> มันแหบอ้วนมันจะแหบ <laughs> มันจีแหบมันจีแหบ <laughs> มาจิจับไม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องค่ะมันจีแหบ ใครมันบ่บออีกหรอมั่งนั่นมันเศร้าบอแล้วล่ะ ไปแล้วพี่น้องสิไปแล้วสิไปชมสวนอะถือไปสักก่อนนาสิยางลง ใครตอนหัวมัน
จับไข่อันหลาติล่ะ อ๋อ ซินดี้ไปถือหยังหั่น
เดี๋ยวพาไปดูวัวต่อนะคะ พี่น้อง ห่านเกียบกัดคนอ้วน แรงสั่น จับตัวผู้ออกมาให้มันเนี่ย
อะไร
ปล่อยตัวผู้ออกมาเนี่ยกล้าปล่อยอยู่บ่ จับออกมาอะไรมันบ่แหบดอก จับปีกมันนะหำ อยู่บ้านสวนพี่น้องค่ะทุ่งนาเขียวขจีนะคะ
บอกมา
ฮะ
บอกมา
จับปีกมันมันบ่กัดดอก ออกมาตัวเดียว จับเอา ขี้ไล่เอาเนาะอ้วนเนาะ หายไวๆเด้อจ้าน้องยุ้ยหนูเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวกำลังจะไปดูวัวนะคะพี่น้องค่ะ ไปพี่ เป็นคือกันพี่น้อง นี่นะคะวัวนะคะ ใส่อย่างอื่นก็ว่าตัวนี้เป็น เป็นคือกันพี่น้องค่ะแต่ว่ากะรักษาเอารักษาตามอาการเนาะพี่น้องก็แบบว่าถ้ามันเป็นไข้ก็ฉีดยาลดอ่าฉีดยาแก้ไข้ เอายาแก้ไข้ให้กินทาทามันบวมก็ฉีดยาลดบวมทั้งสี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวจัดนี่ นี่นะคะ
ได้เป็นเนาะ
ก็เป็นจอดนี่ละ พี่น้อง เป็นคือการใช้พ่อบอกว่าสองตัวนี้เป็นคือจังบ่เห็น อันนี้สองตัวนี้งัวแพงพี่น้อง งัวเสียต้อมเพิ่นดอก
ตัวนึงออกไปเลยคุณ
พุ่นโตเป็นนักอยู่ทั้งนอกพุ่นป๊าดออกไปหากินหญ้าทั้งนอกพุ่น โตพุ่นเป็นนักก็มูแต่ว่าอันก็เป็นสัตว์แล้วนะคะขึ้นแล้วก็มีแบบเป็นสัตว์แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ผสมเพราะว่าถ้ามันเป็นโรคอย่างเงี้ยถ้าเราผสมมันก็เสี่ยงที่จะแท้งนะคะเพราะว่ามันจะแท้งกันเลยยังบ่ผสมให้เสียเวลาพี่น้องก็เลยแบบว่าบ่ผสมให้เสียเวลาก็เลยปล่อยผ่านไปซะก่อนนะคะเป็นสัตว์แล้วแม่แม่นี่ก็เป็นสัตว์แล้วสองแม่น้อยๆนะก็เป็นสัตว์แล้ว สองแม่งามๆนี่ยังบ่ทันได้เป็น แม่นั่นก็เป็นสัตว์แล้วพี่น้องนะแต่ว่าบ่ทันได้ผสมเพราะว่ามันก็เสี่ยงเสี่ยงที่จะแท้งก็ก็เลยบ่ทันได้ผสม งัวงาม ต้อมมันไปซื้ออันอาหารกับเกลือแร่อยู่พี่น้องมาหันได้มานะคะ
ยังมาหาเรา
เออมาให้มันยางมันนี่ล่ะ นี่ต้นนี้การลูกที่ว่าออกตอนยุ่ยเข้าโรงพยาบาลตอนเกิดอุบัติเหตุนะคะตัวนี้ก็กำลังไง นี่พี่น้องตัวที่มันเป็นคักๆนี่
ยังมาหา
นี่คือตัวที่เป็นหนักๆนะคะเบื้องน้ำโตที่ล่ะ
นั่นนะ
นี่คือตัวที่เป็นหนักๆ
นี่
เป็นคือกันค่ะ เป็นคือกัน นี่ล่ะคือตัวที่เป็นนักก็มูนี่ตัวน้อยๆนี่
เต็มตัว
แต่ว่ากะรักษาตามอาการเอา คือแบบว่า อ่า ไข้ก็รักษาอาการไข้บวมก็รักษาอาการบวมก็รักษาตามอาการไปนะคะพี่น้องก็แบบว่า มันก็เศร้าอยู่เด้อ่า ตัวตัวใดคือก็เป็นที่แรกแม่มันเป็น แม่ก็เศร้า แล้วก็แม่ตัวนี้ แม่ใหญ่นี่ก็เป็น แล้วก็เศร้าแล้วนะคะ
ตัวนึง
เอายาแลสีดขายมันนั่นอ้วนตัวน้อยนะ เออ แล้วก็มาเป็นตัวนี้เป็นนะคะกำลังจะหายนะคะ ฮะ
เนี่ยเฮ้ยยาเหลืออยู่สิล่ะ
ยาแลเป็นขวดเอามาสีด อ๋อ สนใจน้ำเชื้อสั่งได้ สนใจอยู่ค่ะ แต่ว่า อ่า นี่นี่นี่พี่น้องตัวที่เป็นคักๆนี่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 ตัวเมีย วัวมีแต่ตัวเมียหมดนะคะ คลอดลูกมาก็เป็นตัวเมียหมดเลยนะคะ น่ะไปสีใส่ขามันเตยหน่อย ขาบวม
แน่หน่อยนะ
เออ สีได้ปะบ่ได้แยกค่ะ เพราะว่าตัวที่เป็นกันลูกมันเป็นแหม ค่อยๆเดไปแล้วจังสีดปืดใส่นะอ้วน ยังยังขังรวมกันอยู่นะคะ แต่ว่าตัวใดกะคือแบบว่ากะตัวใดแข็งแรงจังซี่มันมันก็บ่เป็นภูมิต้านทานมันดีมันก็บ่เป็นพี่น้อง ตัวใดแข็งแรงก็เป็นแป๊บเดียวขึ้นเป็นตุ่มสองตุ่มก็เซาจังซี่นะ ให้หัวอาหารอะไรเนาะจำบ่ได้บ้านต้อมเป็นคนซื้อมาให้ กะขึ้นกะคือกันกับคนนี่แหละพี่น้อง เมื่อเป็นโควิด เรารักษาหรือว่าภูมิต้านทานแข็งแรง เราก็ไม่ติดภูมิต้านทานแข็งแรงภูมิต้านทานดีเฮาก็หายนะคะ แต่ว่าถ้าภูมิต้านทานบ่ดีก็ติด ถ้าภูมิต้านทานบ่ดีก็ติดจังซี่นะงัวก็คือกัน ถ้าเลี้ยงดีถ้าแข็งแรง ภูมิต้านทานดีก็บ่เป็น ถ้าตัวใดภูมิต้านทานบ่ดีก็เป็น นี่คือจังโตนี่ตัวน้อยๆนี่ก็บ่เป็น เพราะว่าภูมิต้านทานดี แล้วก็สองตัวนั่นก็ยังบ่ทันเป็นค่ะ ตอนไปซื้ออาหารยังบ่ทันมาค่ะ สีดบ่ถึงแม่นบ่ จั่งให้น้าต้อมมาสีดก็ได้ ไปกินต้นกล้วยแล้วพู้นไปไล่มาแหน่ ห่านน้อยไปเบิ่งมาและจ้าเมื่อกี้นี่น่ารักน่ารัก มันบอกออกมาสองตัวบานตัวหนึงน่ะ สงสัยว่าหมาเอาไปกินหรือจังใดล่ะ เสีย ในส่วนของงัวสิเป็นพ่อพ่ออึงกับต้อมนะคะ ที่ดูแลนะคะ เพราะว่าในส่วนของงัวจะเป็นฝ่ายนั้นดูแลเพราะว่ายุ้ยบ่ได้ดูแลยุ้ยก็บ่ทันได้แข็งแรงเนาะแล้วก็ คือแบบว่ากะเพิ่นก็เป็นผู้อยากได้อยากเลี้ยงจั่งซี้นะก็เป็นส่วนนั้นดูแลไปนะคะ กินข้าวแลงให้เบิ่งแหน่เด้อจ้า ตัวน้อยๆนะก็เป็นสมบ่พอ ใสคือว่าเป็นตุ่มสองตัวคือว่าเห็น อย่าไปไรอย่าไปไรเดี๋ยวมันเข่าเองมัน มีทุกอย่างอีหลีพี่น้อง เก็บไข่แล้วบ่มื้อนี้
มันมาเก็บ
ไปเก็บไข่ไปอ้วนไป ยู่ไปไปยู่หน้าไป
ฮะ มันยุ่งอันนั้นงกงกงก
ยุบแล้วบ่เห็น อยู่ใส่
ตัวตัวแม่เนี่ยตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่น ไม่บา พ่อนี่นี่ตัวสองตัวอยู่นี่
นกยุงนะคะ พ่อ ไปไปเก็บเอาไข่ ค้างไว้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันลอยไปเอาตะหึงมื้อนี้ นกยุงก็มีใส่นกยุงตัวแม่เด้พอ โอ้ในโลกไก่ ก็กำลังรักษากำลังจะหายดีทุกตัวนะคะกะมันกับบ่เป็นนะคือมันกะบ่แบบว่าเป็นจนแบบว่าล้มกินอาหารบ่ได้นะคะมันก็ยังกินหญ้ากินหยังได้อยู่ เออเก็บเลย คนอ้วนกำลังไปเก็บไข่มาผุนพี่น้อง มีหลายอยู่บ่อ้วน หา บรรยากาศบ้านสวนนิลุยนะคะไก่แจ้กับมีฮานกับมีนะคะ พี่น้องค่ะ ไข่ตอนนี้คนอ้วนกำลังไปเก็บไข่ อยู่นี่ขายแผงละร้อยจ้า เอาไข่ขาวขาวคือมี
อืม นี่ใครเปลี่ยนน้ำ
โอ้ไข่เป็ดน้ำไข่ไก่ไข่บ่หลายบ่มื้อนี้
พอแล้ว
นี่นะคะพี่น้องไข่ ไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ
นี่หน่อยฮะ นี่หน่อย
มันเคลียร์ถมกับมีได้อ้วน
นั่นล่ะก็ควบเบิ่งนำ
อ่ะ ไปเฮาปะ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ แจ่วมาส่งพอดีเลยกำลังทยอยส่งนะคะแจ่วตอนนี้นะคะพี่น้องขา มาเบิงฮานหน่อยกลับทั้งพี่ มาเบิงฮานหน่อยพี่น้องได้ยินพอว่าฮานหน่อยออกกันเลยมาเบิง สื่อเนี่ยใครมาเอาเลยนะคะอยู่บ้านสวนนะคะ ท้อเหนื่อยแต่ดูคลิปแม่ยุ้ยแล้วสบายใจ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ กะผู้ใดที่ท้อที่บ่มีกำลังใจก็สู้ๆพี่น้องอ่าทุกปัญหามีทางแก้ทุกปัญหามีทางออกนะคะคนที่ท้ออยู่ก็ท้อได้แต่เราอย่าถอยนะคะเราต้องสู้นะคะ เซ ซินดี้ซินดี้มา
ใช่
ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะพี่น้องค่ะเราต้องสู้ต่อไปนะคะ
นี่นี่
ซินดี้มาลูกมา ผู้ใดเบื่อบรรยากาศกรุงเทพก็กลับลองกลับไปอยู่บ้านเหมือนนิลุยเนี่ยแต่ก่อนนิลุยก็เคยทำงานกรุงเทพนะคะ เป็นสาวโรงงาน คือกันพี่น้องเคยไปเป็นสาวโรงงานคือกันนะคะ ไปอยู่สมุทรปราการอยู่บางพี่ โอ้อยู่บางปูไปอยู่บางปูนะคะ ไปอยู่บางปูไปที่นี่กะ ไปเฮ็ดงานโรงงานชีวิตงานโรงงานก็ม่วนอยู่เดะแต่ว่ามันตื่นเช้าเนาะตื่นเช้ามาท่าขึ้นรถจั่งซี้นะแต่ว่ามันก็สนุกอีกแบบเพราะว่ามันได้เจอเพื่อนใหม่ๆมันได้ไปรู้จักในสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักจั่งซี้นะค่ะพี่น้องมันก็ม่วนก็ไปได้หมู่โรงงาน ก็ม่วนอีกแบบพี่น้องเป็นสาวโรงงานก็สนุกนะ แจ่วบองอร่อยมากครับพี่สาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะใครที่ได้แล้วก็ คนที่ยังไม่ได้ก็รอต่อไปนะคะเพราะว่าส่งหมดวันนี้นะคะ เงือกขึ้นแล้วอ้วนเงือกขึ้น เงือกขึ้นเงือกขึ้น เงือกเป็นวะ
เลย
คมทั้งหลังนะเออจังสันละ ไปไปไปสู่เขาอ้วนสู่เขา นักอยู่บ่ นี่ก็เป็นบ้านสวนนะคะ นิลุยอายุสามสิบสองปีนี้ค่ะ บ้านสวนกับมีบ้านเรือนไทยเป็นตะเบิงบ่พี่น้อง บ้านคุณปู่นะคะรถคุณปู่ก็จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ อ่าโควิดซาจังมาหากันเด้อพี่น้องโควิดซาแล้วก็เราค่อยมาเจอกันนะคะ ที่บ้านสวนนิลุยนะคะ อย่าลืมว่าเรามีนัดกันหลังโควิดซาเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปจอดพุ่นลูก ไปจอดไปโต๊ะ โควิดซาแล้วเรากลับมาหากันพี่น้องค่ะ จอดนี่ เอาใครไปไปอะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะร่งได้ไปซ้ำนี่นะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิลุยชาแนลแล้วก็นิลุยชาแนลแฟนเพจด้วยนะคะ แล้วก็ช่องของครอบครัวนิลุยด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ